Rong lý cú ya rong lý cú rong lý ya là lý
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับพบกับชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยนะครับซึ่งมีชนชาติพันธุ์หลากหลายชนชาติพันธุ์นะฮะที่ตั้งหลักปักฐานอพยพย้ายถิ่นมาอยู่ที่ภาคเหนือตอนบนนะครับดังนั้นนะครับรายการเพจคนเหนือนะฮะจึงได้นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราววิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชนชาติพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนครับผมยังอยู่กับชาติพันธุ์ของพี่น้องเผ่าม้งอยู่นะฮะเมื่อตอนที่แล้วนะครับผมได้นำเสนอเอ่อเกี่ยวกับการรักษาโรคนะครับอ้วนเน่งนะฮะอ้วนเน่งนะครับการรักษาโรคทางไสยศาสตร์ทางจิตวิญญาณของพี่น้องเผ่าม้งนะฮะวันนี้นะครับเราลงมาดูประเพณีการแต่งงานของพี่น้องม้งกันดีกว่านะครับว่าจะมีความแปลกและก็มีความเป็นเอกลักษณ์ที่บ่เหมือนไผและบ่มีไผเหมือนนะฮะการแต่งงานของพี่น้องม้งนะครับผมได้มีโอกาสไปเก็บรวบรวมข้อมูลและไปร่วมงานแต่งงานนะครับก็หลายหลายปีมาแล้วนะครับแต่ผมได้นำมาตัดต่อมารวบรวมใหม่ให้ท่านเห็นว่าวัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องม้งเป็นอยู่เป็นแต่งงานมีวิธีแต่งงานกันจะได้พ่องนะครับจะได้ก็ท่านพร้อมยังครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูการแต่งงานของม้งกันดีกว่าครับ
Rong lý cú ya rong lý cú rong lý ya hay rong lý cú ya rong lý cú rong lý ya là lý ya ư nhá ư cho nâng kế là mùng si ru chê cú nè
ชาวม้งจะมีประเพณีและวัฒนธรรมตลอดทั้งความเชื่อเป็นของตนเองสืบต่อกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษเช่นประเพณีการแต่งงาน เมื่อฝ่ายชายและฝ่ายหญิงรู้จักกันและเกิดรักใคร่ชอบพอกัน ทั้งสองอยากใช้ชีวิตร่วมกัน ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงจะกลับมาบ้านของตนเอง และฝ่ายชายค่อยมาพาฝ่ายหญิงจากบ้านของฝ่ายหญิงโดยผ่านประตูผีบ้านของฝ่ายหญิงเพราะคนม้งถือและเป็นวัฒนธรรมของคนม้ง
Cú tế cú thờ là mù có tiền công sơn ghế tàu gì chê
หลังจากที่ฝ่ายชายและฝ่ายหญิงกลับมาถึงบ้านของฝ่ายชาย พ่อแม่ของฝ่ายชายจะเอาไม้ไก่มาหมุนรอบศีรษะของคนทั้งสองคนสามรอบเรียกว่าหรือข้าเป็นการต้อนรับคนทั้งสองเข้าบ้าน ซึ่งฝ่ายชายจะต้องแจ้งให้ญาติทางฝ่ายหญิงทราบภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจัดหาคนสองคนเพื่อไปแจ้งข่าวให้พ่อแม่และญาติทางฝ่ายหญิงทราบว่าตอนนี้บุตรชายของเราได้พาบุตรสาวของท่านมาเป็นสะใภ้ของเฮาแล้ว ท่านบ่ต้องเป็นห่วงบุตรสาว โดยคนที่ไปแจ้งข่าวนั้นคนม้งเรียกว่าแม่ก้ง
ไอ้เจ้าเก๋เดี๋ยวไปชิเป้าได้เจกูลินเดอร์อยู่อยู่ก็รู้เจอนะ เขาเลยก็ยิ่งหลงจ้าลออื้อเฮาเอกูเนี่ย ไก่นี่คือไก่ที่ทำแล้วก็เวลาเขาเอาไปกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวไปกินกับทางที่มาทำพิธีทำผีเลี้ยงผีเจ้าเจ้าที่เจ้าทาง ว่าไปไม่ให้มี เหตุอันตรายให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว ที่กับทาง อีกสามตัวก็เอาไปกิน กับทางแล้วอีกตัวหนึ่งก็เอาไป ทำผีที่พ่อแม่ให้พ่อแม่เขาทำผี ทั้งหมดก็ ก็อยู่อยู่ที่เราเราห้าตัวฮะ
ถ้าผมต้องทาไอ้หน้าหน้าที่อาจารย์อาจารย์ผีนี่แหละมาสอนลูกหลาน ให้ทาวิธีทางงานกับงานศพก็ไอ้ผมมาทางคนเดียว มามาสอนคนเดียว ถ้า แต่งงานเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ไปหาได้ลูก ลูกไปมา ก็ หาเงินหาทองหา เงินหา หมูไก่ไปติดไปแต่งงาน ถ้า ต้องทำผีที่บ้านเจ้าบ่าวเสร็จแล้ว ต้องไปที่เจ้าสาว ไปทางไปเอาหมูตัวนึง ก็เอาเงินเท่งห้าเท่ง ไปให้พ่อแม่กับเจ้าสาว ก็ไปฆ่า หมูตัวหนึ่งให้ พ่อกับแม่ เจ้าสาวกิน แล้วก็เสร็จละเสร็จแล้วไปนอนคืนเดียวก็กลับมา กลับมาที่บ้าน ก็เสร็จแล้ว เรื่อง แต่งงานนี่ก็มีแค่นั้น
rong xe chỉ cú nè nữ cho tua tàu lơ nữ tu bự cây cú bự bó trò
พ่อแม่ฝ่ายหญิงจะแจ้งให้ฝ่ายชายทราบว่า อีกสามวันเฮือแม่ก้งมาใหม่ นั่นหมายความว่าพ่อแม่ทั้งฝ่ายหญิงต้องการการจัดการแต่งงานให้เกิดขึ้นสมัยก่อนคนม้งมักจะอยู่กินด้วยกัน สองถึงสาม เดือนหรืออาจจะเป็นปีแล้วแต่ แล้วค่อยมาแต่งงานกัน แต่ปัจจุบันนี้สังคมเปลี่ยนไปตามยุคเทคโนโลยีสมัยใหม่ทำให้การจัดการแต่งงานของคนม้งนั้นได้กำหนดการจัดงานแต่งงานภายในสามวันเป็นที่นิยมกันในปัจจุบัน
Rong y pa tao lê cú.
Niam ntxawm txiv ntxawm na, vaj hauv tsev no tuaj tshab tshua nej ib tug ntxhais pom tias tshab tshua nej ib tug nkauj muam lawm no mog.
นี่คือวิธีการที่มันแต่งงานคือมาถึงทางพ่อแม่ก็ต้องมาเคารพพ่อแม่ ตรงนี้คือเคารพพ่อแม่ เคารพพ่อแม่ญาติพี่น้องที่อยู่ทางบ้าน
Tình nó xóa cho mà. Ok, giờ mày tôi thấy mày cho bê mà không chứ có.
Kuv thiaj nug yawg ntej os.
ก็เป็น
Kuv tsis txhom peb thiab yom. Kuv twb twb tshaj qhov no mas kuv twb
mày tôi nug mày ua lawm xwb.
Kuv twb nug yawg, kuv twb nug yawg os.
Li ntawd, hais txog kev ntawd ces peb tsis paub thiab ces ua li ntawd yuav koj lub cawv na.
Peb phem mas peb nplua nyaj, tsa yeeb.
Paub tib si mas kuv tas kuv twb nyuag.
Mej li mas yog mej tsis tsa yeeb peb tsis tau yeeb haus.
Ua dua yam peb tsis peb tsis tau, peb tsis tau tsa yeeb yom.
Tas mas mej tuaj txug mej yuav tuaj pum mas mej yuav tsa yeeb kuv thoob rau cov nam txiv nam ntxawm txiv ntxawm peb phem mas peb nplua nyaj.
Li kuv yog zoo li kuv, zoo li ua lam li yau wb nyob wb cuam hnub kev los sib yug yom. Kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau kuv nqes nqe li ntws tuaj thov tus es wb hais cov wb tsis tuaj los ntshe kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau nws cov nws cov khoob xav los txaus yim ces ntshe wb thum tsis nyob lub txheem txawm tsis nyob lawm lub yim os. Zoo li wb ntaus li no tuaj tau lawm kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau nws qab tsib plam es wb tsis pom lawm qab tsib nim wb cov tsab muag zam los mus saib zoo es wb pom tau kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau nws cov wb cov pom tau kuv niam kuv txiv Hmoob pom tau nws cov zoo li hlo lawm ib nkawd dab dub es nkawd dab dub nplawm si lub kaus npua poob li nthav lawm. Wb Tì xì nia nó dọa che ư trung cầu nhà đồ vô lì ra tòa toi to lê cú nhà cú tí mong bỏ to nó ư chỉ bỏ lê ca cho chính che ư cho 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 lông cho lý gần cho nê gần tí cứ loa cả tu sa na kỳ cha ư mua cú nhà cú tí mong bỏ to u to li nó cái chung lo li tia ca có li sinh e ư phi sinh gió tay ลุมมาลุมให้ทางพ่อแม่ฝั่งนี้เก็บไว้ เอพ่อสื่อเขาเก็บไว้เดี๋ยวพรุ่งนี้เวลาขากลับ เดี๋ยวจะร้องเพลงขอให้เขาเอาล่มเรากลับ การเอเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวกลับบ้านขั้นตอนแรก
哦，哎，哎，
ครับขั้นขั้นตอนต่อไปคือขั้นตอนที่จะ ทำพิธีการ ทางพ่อเขา เข้ามือนี้เขาจะคือรอรอรอเจ้าบ่าวจะจะร้องเพลงเรื่องของเขา ขั้นตอนต่อไปคือตอนนี้ครับ Ba ư thìa tâu nia gầu có li wa la li wa ư nhỏ ư chùa nu kế lòng chế tơ cú nè cú tí nu tí cú nu cứ nè lo cú lo tí lo nè giờ cú lo tí giờ chính tao là tu pla nó wa rong lý cú rong lý cú nè cú tí mong bỏ ta nó wa nừng sư lý loa nừng em che nừng ya tu ta là y tu cha la mu châu qua ni tu chi la ta tu ta nha ni tu lo ta ta nương thầy nương võ tòa trên cha nương ya wa cây nó do li lo tới li đó là cú nè cú tí mong bỏ ta nó nương lu trùng che ư tòa che ư cho tao là y tu tư lư chi chi Xứ đi cho lời tu tu tì chi chi lì e cho ư nọ chê chê ư chê tao cú nè cu tí nung tì cu nung bơ nè lo cu tí giờ mì công cu là cái sự chính tao là tu xe nó tí ya cùng ya cứ loạn.
ผมยังอยู่กับพี่น้องชาติพันธุ์ม้งอยู่นะครับ เพราะว่าได้มีโอกาสไปคลุกคลีและสัมผัสกับวิถีชีวิตของพี่น้องชาวม้งมานักพอสมควรนะครับ ดังนั้นจึงมีข้อมูล เยอะพอสมควรนะฮะ หลายๆเรื่องหลายๆราวนะครับ สำหรับตอนวันนี้ก็เป็นเรื่องการแต่งงานนะฮะ ตอนต่อไปจะเป็นเรื่องอย่างนั้นนะครับ ผมอยากให้ท่านติดตามผมต่อไปนะครับ เพจคนเหนือครับ ผมยุทธภูมิ นามวงศ์นะครับ กับชนชาติพันธุ์ภาคเหนือตอนบนนะครับ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับ
Rong lý cú ya rong lý quê rong lý cú nè cú tí mong bỏ to nó qua lu lúa công lo nhà sinh lù lý dân nhà hố chế to nè tì cái chúng cả đủ sa na kỳ ưa tung to gầu nhà tu đầu là đó.